อ๋อนี่ออกร่องสวนโอ้โหโล่นะ ออกร่องนะ
ข้าวเหนียวมูนครับ
อืม
50 บาทกะทิสดด้วยนะ
ไหน ส้มแผ่นมะม่วงอะไรฮะ
มะม่วงออกร่องค่ะ
เนี่ยอกร่องมันก็หวานนี่ครับ
มันก็หวานนะสิ
ลองชิมลองชิม
อกร่องล้วนๆ 100% แล้วเหรอ
ออกร่องค่ะบางทีมีพามปนมั่งพามไม่เยอะ
อืม
พามมี3-4 ต้นแต่ออกร่องเป็นร้อยต้น
อันนี้ออกร่องออกร่องทอง
อกร่องอกร่อง
ใช่อันนั้นหวานแรง
อืม
หวานยังไงว่าหวานแรง
หวานมากอ่ะ
เอาเส้นเล็กสองชามนะคะ
เอาน้ำอะไรจ๊ะ
ลูกค้า
น้ำใสค่ะ เอาต้มยำนะคะรสจัด
อ๋ออันนี้น้ำแดงเนาะ
อันนี้ต้มยำจ้ะ
อันนี้เป็นต้มยำนะโอ้25 บาทเองเนาะ
ก็แบบเขาใส่กุ้งกันฉันนี่ไม่ใส่ทำมังสวิรัติ
อ๋อเป็นมังสวิรัติ
จ้ะก็มีเกลือน้ำตาล พริกไทยเนี่ยมีเต้าหู้มีถั่วลิสงคั่ว
หัวไช อ๋อเต้าหู้ถั่วลิสง
จ้ะ ไชโป๊หวานมะพร้าวทึนทึกผัดให้หวาน
หัวไชโป๊ะ อ๋อน้ำตาลทึกๆผัดให้หวานเนาะ
จ้ะมะพร้าวทึนทึกอะมะพร้าวที่ยังไม่แก่อะ
อ๋อ สูตรนี้ขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายตั้งแต่เปิดเสาร์อาทิตย์นี่10 กว่าปีละ
อยู่ตรงนี้นะ
จ้ะ
ไม่ไปตลาดอื่นเลย
ไม่
อันนี้เขาเรียกว่าอกล่อง
ออกร่องทองออกร่องหอมอ่ะออกร่องหอมอ่ะ
อกล่องทอง แล้วนี้อกล่อง
อันนี้ออกร่องธรรมดาออกร่องทั่วไป
อกล่องธรรมดาอกล่องทั่วไปนะครับ15 บาทอันนี้ใช้มะม่วงอะไรกวนครับ
ออกร่องค่ะ
อกล่องเหรอ อกล่องทำไมสีไม่เหมือนกันน่ะ
จะบอกว่าอันนี้งอมอันนี้ไม่งอม
อ๋ออกล่องงอมอันนี้ไม่งอมนะครับ
จะไม่งอม ลองชิมดู
เนี่ยเขาให้ชิมด้วยนะฮะหวานอยู่หวานอยู่ สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดน้ำท่าคานะครับ อำเภออัมพวานะครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ มีสองฝั่งนะฮะเดี๋ยวเราไปทางด้านซ้ายก่อนนะฮะ อันนี้ตาลโตนดเนี่ย
35 บาทครับ
กิโลเหรอ
1 กิโลครับเนี่ยมะม่วงพาม
แบบอันเนี้ย
อันนี้พามอันนี้ อกล่อง
<laughs>
อกล่องสวน
อ๋อนี่ออกล่องสวนโอ้โหโล่นะ ออกล่องนะ โลละ 35
ร้านกาแฟเนี่ยร้านกาแฟเนี่ยเขาขาย
อันนี้มะม่วงบางมันขุนศรี
อ๋อเหรอบางคุณสี
ข้าวเหนียวไหมจ๊ะ
ข้าวเหนียวมูนเหรอ
ข้าวเหนียวมูนครับ
อืม
50 บาทกะทิสดด้วย
ไม่เคยเห็นนะมีที่นี่แหละ
ผักชาวสวนเลย มีบวบด้วย โหมะม่วงเยอะเลยเนาะ
4 โล 100
ละมุดนะปลูกแถวนี้เหรอครับ
จ้า
เรียกละมุดละมุดพันธุ์อะไรคะเนี่ย
พันมาเลย
มาเลยเหรอกิโลเท่าไหร่อ่ะ
เอาโล 30
โล30โอ้โหแถวนี้มีอกล่องขายเนาะ
กินข้าวเหนียวได้เลย
โอ้มีมะระด้วยยายขายอะไรอ่ะ
มะม่วงกวน
กวนค่ะ
อ๋อมะม่วงส้มแผ่นเหรอ
มาชิมก่อนมาชิมก่อนเนี่ย
ส้มแผ่นมะม่วงอะไรฮะ
มะม่วงออกร่องค่ะ
อกล่องด้วย
อกล่องผสมพิมเสนเหรอ
โอ
โอ้ไม่มีผ้สมที่บ้านจะออกร่อง
เนี่ยอกล่องมันก็หวานนี่ครับ
อ๋อ มันก็หวานนะสิ
ลองชิมลองชิมลูก
ผสมพิมเสนหน่อยมันจะได้ตกทราย
ม่วงพิเศษไม่มีมีแต่ออกร่องกันโดยมาก
อกล่องล้วนๆ100%นั่นเหรอ
ออกร่องกันบางทีมีพามปนมั่งพามไม่เยอะ
อืม
พามมี3-4 ต้นแต่ออกร่องเป็นร้อยต้น
แล้วใส่น้ำตาลไหมฮะ
ไม่ต้องใส่อะไรมะม่วง
ผสมพามใช่ไหม
ใส่แบบแซ่ไหม
ไม่ใส่อะไรเลย
ทำไมป้าทำเก่ง
อืม
เนี่ย
ถุงอะไรอ่ะ
ถุงละ75ลูกครึ่งโล
โอ้โห
ครึ่งโล75ไป
นี่นะอ๋อหมดละ
หมดแล้วมะม่วงหมดแล้ว
ขายดีแท้
เอาครึ่งโล
ขอบคุณมากครับยาย
ไอ้คนให้มาขายให้เก็บขาย
อืม
กระเพาะปลาจ้ะยอดมะพร้าว
อ๋อขายกระเพาะปลานะฮะ
เพาะปลายอดมะพร้าว เขาใส่สาม เรียยอดใส่สาม
ขนุน นี่อะไรอ่ะ
หมูแดงสามรสอร่อย
โอ้โหกะทิ
80 บาทกะทิน้ำหอมผ่าได้เลยถ้าเนื้อไม่หนาไม่ต้องเอาไปเลย
เหรอเนื้อเป็นอย่างนี้เหรอครับ
หนากว่านี้อีกก็มี สนใจไหมเดี๋ยวพาให้ดูเลย อันนี้ตอนนี้100
อันนี้ลูกใหญ่หน่อยเนาะ โอ้โห
มาจากไหนอ่ะ
มะม่วงเยอะเลยอ๋อบ้าบินบ้าบิน อ๋อคันนี้ร้านขนมไทย น่ากินเนาะ
ใบเตย
ใช่
ไม่ค่อยดี
หอยทอดครับ
หอยทอดเหรอครับ อืม
ช่วยอุดหนุนแม่ค้ากันหน่อยลูก
หอยทอดผัดไทยป่ะ
อันนี้หอยทอดสูตรนี่เลยโบราณ
อ๋อสูตรโบราณเลยใช่ไหม
ขนมเบื้อง
โอ้โหขนมเบื้องน่าสนใจ ขนมเบื้องเจ๊อะไรเนี่ย
น้อม
อ๋อป้านอม
เปลี่ยนชื่อให้แก
25 บาท25 บาทพิเศษ35 34หรอหรือว่าไง โอ้โหสูตรเด็ดแล้วป่ะเนี่ยสูตรโบราณไหมฮะ
พิเศษเพิ่มไข่อีกใบไง
อ๋อเพิ่มไข่อีกใบหนึ่ง34 บาท ไม่35เนาะดีจังเลย
เอาเคสเหรอ
ก็ เอาแค่ไข่
อันนี้อะไรครับ
ขนมกล้วยจ้ะ
ขนมกล้วยเนาะใส่มะพร้าวใช่ไหมครับ
จ้ะ
ขายอยู่นี่ประจำเหรอเนี่ย
จ้ะ
อ๋อเหรออันนี้ทำให้ใครครับ
ไม่ทำเอาไว้
เหรอทำเอาไว้เหรอ นั่งกินได้ป่ะ
ได้จ้ะ
อ๋อเอาให้ผมหน่อย
จ้ะ
เอาอันเนี้ยแหละ
ใส่จานก็ได้ เอาร้อนๆนี่แหละ นี่สูตรนี่ใส่อะไรบ้างครับ
ก็แบบไงอ่ะ สูตรปกติก็คือเขาใส่กุ้งกันฉันนี่ไม่ใส่ทำมังสวิรัติ
อ๋อเป็นมังสวิรัติ
จ้ะ
อ๋อ
คนกรุงเทพเสาร์อาทิตย์เขาจะทาน
มีส่วนผสมของอะไรบ้างอะ
ก็มีเกลือน้ำตาล พริกไทย
ใส่เต้าหู้ด้วย
แล้วก็ เนี่ยมีเต้าหู้มีถั่วลิสงคั่ว
หัวไช อ๋อเต้าหู้ถั่วลิสง
จะ ไชโป๊หวานมะพร้าวทึนทึกผัดเป็นหวาน
หัวไชโป๊อ่ะ อ๋อน้ำตาลทึกๆผัดให้หวานเนาะ
จากมะพร้าวทึนทึกมะพร้าวที่ยังไม่แก่
อ๋อ สูตรนี้ขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายตั้งแต่เปิดเสาร์อาทิตย์นี่10 กว่าปีแล้ว
อยู่ตรงนี้นะ
จ้ะ
ไม่ไปตลาดอื่นเลย
ไม่
แล้วสงกรานต์วันนี้ขายวันแรกป่ะ
ฮะ
วันนี้วันแรกป่ะสงกรานต์อ๋อ
วันแรกจ้ะ
โอ้โหน่ากินน่ากิน เดี๋ยวลองดู ขนมเบื้องขนมเบื้องโบราณครับ สูตรป้านอมเลยเนี่ย
เท่าไหร่ครับป้า
25จ้ะ
ร้านนี้ขายไก่ย่างหมูย่าง
จ้าหมดแล้วเหลือแค่ไก่กับ
ไม้ละ5 บาทเอง
5 บาท
หมูก็5 บาท โอ้ทำไมขายถูกจังเลยครับ อ๋อ
พอได้จ้ะพอได้
เอาหมูย่างให้ผมหน่อย เอาไอ้ที่มันไม่น้อยนะ
จ้า
เอาเท่าไหร่ดีอะเอาสัก6 ไม้แล้วกันครับ ร้านนี้ขายอะไรครับ
ขายก๋วยจั๊บ ค่ะ
ก๋วยจั๊บอ๋อ ห่อหมกอะไรครับ
ห่อหมกปลาขูดไปซีจ้ะ
ห่อหมกปลาอินทรีอ๋ออันนี้ขายก๋วยจั๊บ
ใช่
ร้านนี้ขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
จ้า
25 บาท น้ำใสเลยน้ำข้นครับ
ขายทั้งน้ำข้นทั้งน้ำใสจ้ะ
อ๋อเป็นต้มยำด้วย
ต้มยำก็มี
เอาให้ผมหน่อย
นะ
บะหมี่ต้มยำแล้วกัน
ต้มยำน้ำขาวนะ
ฮะ
มันมีน้ำแดงน้ำขาวน้ำใส
เอามาเอาสองแบบเลย
เอาน้ำใสกับน้ำแดง
เอาบะหมี่เหลืองเนาะ
เอาบะหมี่เหลืองนะจ้ะ
ครับบะหมี่เหลือง เลย อันนี้สูตรโบราณป่ะครับเนี่ย
สูตรโบราณจ้ะ
สูตรโบราณเลยเนาะ
จ้า วันนี้มันเป็นนัดค่ำด้วย กินรสจัดไหมจ๊ะ
อ่าฮะเอารสพอกลางๆนะครับ
เอาเส้นเล็กสองชามนะคะ
เอาน้ำอะไรจ๊ะ
ลูกค้า
น้ำใสค่ะ เอาต้มยำนะคะรสจัดค่ะ
เสาร์อาทิตย์ที่แล้วคนเยอะไหมครับ
ก็ เยอะเหมือนกันจ้ะ
เยอะเนาะ
ให้ดูของที่วางบนโต๊ะด้วย
ชื่อร้านเจ๊อะไรครับ
แม่ขาวจ้ะ
แม่ขาวเนาะ
ป้าขาวป้าขาวป้าขาว
อ๋อป้าขาวนะฮะ
จ้ะ
อันนี้ผู้ช่วยเนาะ
อันนี้คุณแม่ค่ะ
อ๋อคุณแม่เหรอครับคุณแม่ยังสาวอยู่เลย
จ้า
พ่อกับลูก
อันนี้ชื่อป้าขาวป่ะ
จ้า
อ๋อป้าขาวเนี่ยอันนี้ต้นฉบับป้าขาวนะป้าขาวนี่ขายก๋วยเตี๋ยวมากี่ปีแล้ว
นี่เลย
50 กว่า
50เฉพาะขายก๋วยเตี๋ยวนี่นะ
50 กว่าปี
อ๋อตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้76
อ๋อดูยังไม่แก่เลยเนาะ76แล้ว
อันนี้น้ำแดง
อ๋อน้ำแดงน้ำแดงฮะเอาเหมือนกันครับเดี๋ยวมาด้วยกัน
เจ้านี้ค่ะ อ๋อเจ้าเดียวกันเหรอ
มาด้วยกัน
ไม่ค่อย
อ๋อ
รอจ่ายตังค์
เนี่ย
อ๋อ
อ๋ออันนี้น้ำแดงเนาะ ใช่ไหมครับ
อันค่ะอันนี้ต้มยำจ้ะ
อันนี้เป็นต้มยำนะโอ้25
จ้า
บาทเองเนาะ
เก็บปักหม้อ
ปากหม้อเนาะ เอาให้ผมชุดหนึ่ง
ทำต้มยำไว้
ไหนโชว์ป้ายหน่อยโชว์ป้ายหน่อยอ๋อข้าวเกรียบปากหม้อชุดละ20 บาท
คิดเหมือนกันแต่ไม่ได้มองหน้าเขา
ไหนป่ะของขายอ่ะ
ชุดละ20 บาทเอง ชุดละ อร่อยครับกินเกือบทุกร้านเลยฮะลองชิมดูอย่างละหน่อยละหน่อยฮะ
ร่องสวนหวานๆชิมได้นะคะ
โอ้โหกล้วยหวีเบ้อเร่อเลย
เออถูกกันเนี่ย
ม่วงพามก็มีนะคะ เป็นม่วงมันโบราณ
ม่วงมันล่ะ
ใช่อ่ะ เป็นมันโบราณนะคะกินอร่อย ชิมได้นะคะบอกให้ชิมได้เลย
นี่มะม่วงอะไรอ่ะ
อันนี้ออกล่องเหมือนกันค่ะ เป็นออกล่องลูกเล็ก
อ๋อแล้วลูกใหญ่นี่กิโลเท่าไหร่
ลูกใหญ่โลละ20
หวานเนาะเอาป่ะ
เอากล้วยอ่ะ
ฮะเอากล้วยไหน
กล้วยน้ำหอมเนี่ย
ไหมคะ
เอาดิ
หวีนั้นเท่าไหร่อ่ะ
หวีเล็กสุดเท่าไหร่
เอา40เลย
40โอ้โหต่างกันแค่10 บาทเองเอาลูกใหญ่
ได้เลยค่ะ นี่เดี๋ยวให้ชิม งั้นแต่ถ้าพี่
แถวนี้อัมพวาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อันนี้ท่าคา
ฮะท่าคาอยู่ในอำเภออะไรครับ
อัมพวา
ติดกันนะ
อร่อยนะ อร่อยอมเปรี้ยว
มันอกล่องอร่อยกว่านะ
อันนี้ออกล่องทองให้ชิม
อันนี้ก็ได้ลดหน่อยลดหน่อยเท่าไหร่
ได้ อ้าวได้ อันนี้ออกล่อง
อกล่องอกล่อง
ทอง ออกล่องทองนะ
หวานยังไงว่าหวานแรง
คือหวานมากอ่ะ หวานมากอ่ะ
<laughs> แล้วก็
แต่อกล่องก็จะอร่อยกว่านะ
ถ้าออกล่องอันนี้ก็
ตกลงอันนี้หวีเท่าไหร่นะ
ที่เป็น80 บาท2 หวี
อ๋อสองหวี80เนาะ นี่ครับหวีเบ้อเร่อเลยครับ 80 บาทนะฮะ2 หวี หวีละ40 บาท
ครึ่งโลก็ได้
อันนี้เขาเรียกว่าอกล่อง
ออกล่องทองออกล่องหอมอ่ะออกล่องหอมอ่ะ
อกล่องทอง และนี้อกล่อง
อันนี้ออกล่องธรรมดาออกล่องทั่วไป
อกล่องธรรมดาอกล่องทั่วไปนะครับ15 บาท มันเป็นตามไซส์ป่ะฮะ
ใช่ใช่
อันนี้ไซส์เท่าไหร่
อันนี้ไซส์30 2 โล 50
อันนี้ใช้มะม่วงอะไรกวนครับ
ออกล่องค่ะ
อกล่องเหรอ อกล่องทำไมสีไม่เหมือนกันน่ะ
จะบอกว่าอันนี้งอมอันนี้ไม่งอม
อ๋ออกล่องงอมอันนี้ไม่งอมนะครับ
จะไม่งอม ลองชิมดู
เนี่ยเขาให้ชิมด้วยนะฮะ
160
หวานอยู่หวานอยู่ เต้นต่อได้